ห่วงเด็กๆนะครับ เสื้อกันฝนที่ครูซื้อมานี่เอามาให้เด็กๆใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้ไปขอเงินพ่อแม่แล้วมาซื้อเสื้อกันฝนกับครู <laughs> ใช่ค่ะ ครูจะปิดร้านแล้วนะ มีใครจะซื้ออะไรอีกไหม วันนี้ครูเอาตุ๊กตุ่นมือสองมาขายในราคาถูก ตัวเก่งก็มีนะ แพงหน่อยแต่คุ้ม ครูขอเล่นด้วยได้ไหม ตรงนี้ใช่ไหม ไปเลย
ผีปอบเป็นผู้หญิงผมยาวกินไส้ของหมาอยู่ที่อาคารร้าง นี่มันงูเกงกองหนังของเขมรนี่นา
ถ้าเธอไม่รู้ว่าคิดถึงเธอ
คุณปล่อยให้นักเรียนสนุกกันไปวันๆแล้วมันจะทำให้เขาฉลาดขึ้นได้ยังไง
เด็กทุกคนนะเขาฉลาดอยู่แล้ว ผมแค่ส่งเสริมตามความถนัดของแต่ละคนตำราเรียนมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ
ขึ้นไป
มันไม่ใช่ทั้งหมด
ไม่ให้เธอหนาวถึงแม้เราไกลจากกัน ถ้าเธอไม่รู้ ว่ารักเธอมาแค่ไหน ฉันฝากหัวใจ เอาไว้ที่ดวงตะวัน ให้เธออุ่นใจ ด้วยรักที่ไปจากฉัน จะเป็นอย่างนั้น จากเช้าไปจนค่ำคืน